ผ่านไป 5 ปีแล้วเนี่ยหมดจากโครงการของเราที่เราคิดโครงการคือหลังจากผ่านแล้ว 5 ปีที่เราดูแลปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะมีโครงการในการที่จะไปเพิ่มเติมเรื่องของการต่อยอดเรื่องของการแปรรูปสินค้านะครับจากสินค้าเกษตรกรรมเนี่ย
เดี๋ยวนี้ 2,500 เขาก็ปรับเปลี่ยนการผลิตของเขาแต่เขาบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำด้านการผลิตเขาดูแลเรื่องปัจจัย เป็นสิ่งที่พวกผมเนี่ยไปเจาะอยู่นะครับว่าปรากฏว่าปีหนึ่งตกประมาณ 700,000 บาทนะครับ จากการที่ยังต้องทำนาข้าว แต่ทุกวันนี้ของเราต่างคนต่างอาจจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมอบหมายว่าเอ้ยช่วยดูแลเรื่องปัจจัยให้หน่อยนี่สนใจเรื่องนาข้าว2หมู่บ้าน ไปดูเรื่องกระบวนการการผลิต สิ่งที่แพงผมว่าหนึ่งต่างคนต่างทำอยู่ก็คือหนึ่งเรื่องปัจจัยร่วมกันเนาะนะครับไม่มีเงินทุนธ.ก.ส.ให้ดอกเบี้ยถูกครับ3 ปีแรก ธนาคารคิดอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ3 บาทกว่า3 ปีแรกนะครับ อีก3 ปี ปีที่4 5 6ไอ้นี่ก็จะเป็น4 บาทกว่า พอปีที่7 8 9ไอ้นี่ก็ บวกเพิ่มมาอีก5 บาทกว่าและหลังจากนั้นก็จะคิดตามอัตราปกติของธนาคาร5 ปีแรก
ที่เปิ้นมาเป็นต้นแบบของเราตั้งแต่ปี53นะเจ้า ก็ พอโครงการปิดทองหลังพระเนี่ยเปิ้นอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วทางหนูก็กลับมาขยายผลในสิ่งที่ ปิดทองได้ทำไว้ ปิดทองจะทำทั้งหมดใน6มิติ แต่ในหนึ่งใน6มิติแบบว่าดินน้ำป่าไม้เกษตรพลังงานแล้วก็สิ่งแวดล้อม สิ่งที่คนน่านบอกว่าต้องการมากที่สุดคือเรื่องของมิติน้ำ พวกหนูก็ได้มีโอกาสมาทำงานต่อ ของส่งน้ำให้กับ เครือข่ายป่าชุมชนนะคะหนูลงพื้นที่เป้าหมายของป่าชุมชน ต่อมาก็มีปรากฏการณ์ที่เรื่องของโจอีบอยมาทำเรื่องปลูกเลยแล้วผู้ว่าเปิดก็บอกว่าอยากให้เขาเนี่ยรับเป็นเจ้า
จากเนื้อไม้ใบไม้ ผลิตภัณฑ์แม้กระทั่งกฎหมายป่าไม้บางฉบับนะครับเนาะ2562กฎหมายอุทยาน2562นะครับเนาะกฎหมายคทช.ออกมาปีนี้2562นะครับก็
ต่างจังหวัดครับ ท่านทำมาแจกฟรีครับ ช่วงนี้
มันก็ตายแน่นอนสิ เราก็เลยคุยกันใหม่ก็เลยตั้งโครงการเนี่ยครับกล้านี่ปีแรกนี่จะรบกวนให้พวกเราเนี่ยครับกำนันเพชรก็เลยกลายเป็นศูนย์เพาะกล้าไปเลยนะ เป็นศูนย์เพาะกล้าหากล้าปีแรกเนี่ยปีแรกเราก็อยากให้ท่านเนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกกล้าอนุบาลกล้าให้มันโตก่อนยอดครับ เพราะว่า จะอยู่ได้ไง เขารู้สึกเขาหมดความรู้สึกดี
เราบ้าง นะครับตั้งแต่นะรายได้รายวัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่าน รักป่า ทั้งประชากรโลกด้วยนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยภาวะโลกร้อนนะก็ทำให้เรา นะมีผลกระทบต่อเรา แล้วมีผลกระทบต่อคนทั้งโลก
มาซ่อมแซมครับที่มีไม้แล้วก็มีกระดาษมีอะไรที่คุมอยู่เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับก็คือการซ่อม
ถ้าเราเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งช่วยกันดูแลช่วยกัน สร้าง
นะครับอ้าวครับอ้าวครับ
ด้วย
ผิดพลาดไปเมื่อเดือนกรกฎาคมตอนนี้ขอเชิญท่านแรกนะครับตามเรียงเลยครับ ตามเรียงเลยครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญพี่ปุ๋มเป็นผู้มอบครับ 8,000 บาทครับเพราะว่าเขามีทั้งหมดนะครับ10 พื้นที่ รับแต่ป้ายไปก่อนครับเดี๋ยวธกสจะ 25% จากครั้งที่แล้วไม่ถึง 50% ครั้งที่แล้วได้ 50 เป็น 10% และสำหรับท่านต่อไปนะครับ ท่านต่อไปครับขอเชิญท่านหน้านะครับซ่อม 4,000 บาทปรบมือ ครับขอเรียนเชิญท่านต่อไปท่านคุณหมอครับ ครับปรบมือเอาละครับ ครับปรบมือครับ และครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยมือขวาครับในใจคุณ3 2 1เอาเฮ้